ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับแรม สิบสี่ ค่ำเดือน หก ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดี ก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือออกไปหางานทำในช่วงของวันนั้นเราก็จะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถาน ในแต่ละวันก็ควรจะตรวจดูว่าวันไหนดีเลิกไหนดีตอนไหนอันนี้เราก็จะได้ออกไปในยามที่ดีเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น วันนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์เราก็จะมาดูซิว่าเป็นอย่างไร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีประจำตัวติดเนื้อติดตัวในวันนี้จะมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีแดงสีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาที ฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการที่ท่านจะออกจากบ้านในวันนี้ก็ในช่วงของ หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาที ฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็วันนี้ก็ถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจ ท่านอีกมากมายในเรื่องของการงานถือว่าดีวันนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็มีรายรับเข้ามาท่าน หลายช่องทางในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ <coughs> ให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆ หรือตอนบ่ายๆอาจจะมีการโต้เถียงหรือว่าอาจจะมีการ พูดจาไม่เข้าใจกันให้ท่านระวังไว้ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ <coughs> ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง <coughs> ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ และ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไรให้ท่านไตร่ตรองดูให้ดีเสียก่อนถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอาจจะมีความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นให้ท่านไตร่ตรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ ทำอะไรลงไปในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าทำไปแล้วจะมีความสำเร็จแต่ท่านตรึกตรองให้ดีเสียก่อน ในวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีเงินหมุนเวียน ท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในวันนี้ถือว่าการเงินของท่านจะไม่บกพร่อง ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของคู่ครองคนรักถ้าหากว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆวันนี้ท่านถนอม ในเรื่องของคำพูดคำจาพูดอะไรก็ต้องตรึกตรองให้ดีมิฉะนั้นอาจจะทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวของท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีนั่นก็ในช่วงของ สิบโมงไปถึง สิบสามนาฬิกาอันนี้ถือว่าโชคลาภจะมีเข้ามาท่าน ถ้าหากว่าท่านออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไรหรือว่าท่านจะค้าขายลงทุนอะไรก็แล้วแต่จะเป็นผลดีกับตัวท่าน ในวันนี้การเงินก็ถือว่าดีแต่จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ เกี่ยวกับการลงทุนนี่แหละท่านจะเอาเงินนี้ไปลงทุนเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนในวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องของคนรักคนใคร่ดูดีวันนี้ไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิดพูดอะไรก็ โอเคตามใจทำอะไรก็ปรึกษากันได้นี่ก็คือ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภในวันนี้ และท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปจากบ้านไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือไปทำงานก็ในช่วงของ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกัน เปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวท่านมีรายรับท่านก็ต้องมีรายจ่ายในช่วงของตอนวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันได้ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกับคนรักในช่วงของวันนี้จะไม่ทะเลาะจะไม่มีการโต้เถียงอะไรก็ถือว่าความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้ คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ และในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นั่นก็คือในช่วงของ สิบห้า นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน เรียกว่าเป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังทำแล้วจะทำให้ตัวท่าน มีโชคมีลาภในวันข้างหน้า ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับสลับกันในวันนี้ โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านด้วยท่านทำอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับสิ่งนั้นในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ วันนี้ต้องระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการละแวงจับผิดกันให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ <coughs> ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่ควรติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้และในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ก็ในช่วงของหกโมงเช้าไปถึงแปดโมงเช้าจะเป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการค้าขายท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์จะค้าขายอะไรในวันนี้จะมีโชคมีลาภขายดิบขายดีทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายในวันนี้คนรักคนใคร่ก็โอเคพูดจาดีวันนี้ให้คำปรึกษาได้ปรึกษาในเรื่องของการทำงานเขาก็จะชี้แนะให้เราได้มีความรู้เกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้วันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะ กับการที่ท่านจะออกไปเสี่ยงโชคหรือว่าออกไปทำงานก็ในช่วงของแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีงานท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาเสริมท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้นับว่าโชคดีจะมีคนให้กำลังใจมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ การเงินก็ถือว่าดีจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านระวังอาจจะมีคนมา พูดจาหลอกลวงหรือว่ามาชักชวนให้ท่านไปร่วม ลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนอะไรกับเขาก็อย่าตัดสินใจไปร่วมกับเขา จะเป็นการดีถ้าหากว่าเรามีความรู้ค่อยไปร่วมกับเขา ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีพูดจาดีเอาอกเอาใจทำอะไรให้คำปรึกษาได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนก็ขอให้ท่านที่ฟังกันแล้วนึกคิดอะไรจะทำอะไรให้ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี